น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนพามาต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะคะ อุ่นแกงผักขี้เหล็กเฮาแซ่บๆนะคะ เหลือหลายพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นแกงเห็ดแชมปิญองนะคะ แกงเห็ดเนี่ยก็สิว่ามันสุกแล้วล่ะพี่น้องนะคะ สุกแล้วล่ะ เดี๋ยวสาวเดือนเบิ่งอีกจักหน่อยก่อน ว่ามันสุกแล้วนะคะ ทุกคนก็สิปิดแก๊สเนาะจ้ะเนาะ สิรออุ่นแกงผักขี้เหล็กก็สิแต่งพาข้าวกินนั่นแหละทุกคนนะ ยามมื้อเช้านะคะ บ่ทันได้กินข้าวกินน้ำนะคะ ทีนี้นะคะ เอาปิดแก๊สแล้ว ทีนี้สาวเดือนพาไปเอาถาดพาข้าวก่อนเด้อพี่น้อง ถาดพาข้าวพาน้ำเฮานะคะ ถ้วยชามไปใส่แกง แต่งพาข้าวกินข้าวนะ ข้าวเหนียวสุกเมื่อกี้นี้ นุ้ยออกไปเอาข้าวเหนียวมาไหมลูก ข้าวเหนียวสุกแล้วเร็วๆ ไปเอาข้าวเหนียวเร็วๆ สิใส่แกงเห็ด อันนี้สิใส่แกงเห็ด อันนี้ใส่แกงผักขี้เหล็กเนาะจ้ะเนาะ ไปเอาติ๊บข้าวมาวางไว้แล้ว สุกแล้ว สุกแล้ว แต่งพาข้าวพาน้ำ สุกแล้วลูก
ไม่เอา
เอาติ๊บข้าวเข้ามาก่อน ติ๊บข้าวมาวางไว้ก่อน มาเอาติ๊บข้าวมา เข้ามา ไปวางไว้ให้แม่มองนะ มองห้องอ่ะ นั่นละห้องน้อยนะ อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะ อาสิมาตักแกงเห็ดใส่ นี่ๆ มาเอาเร็ว ดูน้อยเอาติ๊บข้าวไปไว้ เอาเร็ว ติ๊บข้าวเอา มาเอาลูก อ่ะ สวัสดี ไปลูก กำลังสิบอกสวัสดี ไปเร็วแท้ กำลังสิบอกสวัสดีพี่น้อง อ่ะ อุ่นแกงผักขี้เหล็กแล้วเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง อ่ะ ร้อยแล้ว อีกจักหน่อยก่อนเฮาสิปรุงนะ ปรุงแกงขี้เหล็ก อ่ะ นี่ก็สิมาตักเห็ด แกงเห็ดแชมปิญอง ใส่ถ้วยแต่งพาข้าวกินข้าวนะคะ อ่ะ เรียบร้อยนะ แกงขี้เหล็กเฮาไป แกงเห็ดแชมปิญองเฮาก็สิตักใส่นี่นะพี่น้อง ซิมอีกก่อนน้ำนะ เอาพอดีนั่นแหละนะ ก็จะเค็มน้อยนึง ก็สิพอดี กินกับข้าวเหนียว แกงเห็ดแชมปิญองใส่พริกขี้หนูสวน แซ่บนัวเหมือนเดิม ทีนี้แกงผักขี้เหล็กก็สิตักใส่นี่เลยพี่น้องนะ ถ้วยน้อย เพราะว่าตักไปหลายก็สิบ่เบิดอีกละ เอาจักหน่อยนะคะ เพราะว่าสาวน้อยเพิ่นบ่กินนำ เพิ่นว่ามันขม สาวเดือนสิกินผู้เดียวดอก อ้าว เหี่ยลงข้างแล้วบัดนี้ เหี่ยลงข้างๆ ทางข้างแล้ว เอา เรียบร้อย หาผ้าเช็ด ถ้วยน้อยเลยเนาะพี่น้อง ก็ไหลลงพี้นำ เอา เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ถ้วยน้อยๆ แกงขี้เหล็กกินกับข้าวเหนียวแซ่บๆ ยามมื้อเช้ามื้อเดิม เหมือนเดิม นะคะ เอาะเห็ดแชมปิญองกับแกงผักขี้เหล็กแซ่บๆ เด้อพี่น้องเด้อ นะคะ อันนี้ก็สาวน้อยจ้างเอาออกมายังนี่ อันนี้ก็ได้ อ่ะ เอาติ๊บข้าวไปไว้ ก็สิเอาเห็ดไปไว้ก่อน ก็สิยกพาข้าวไปกิน แต่งพาข้าวเฮานะคะ เก็บเมี้ยนไปนำ มันหลาย ที่จริงมันก็มีปลาหมึกนำนะทุกคน แต่สาวเดือนบ่ได้ใส่ปลาหมึกนะคะ เอาเสียงลง แม่สิเอาอันผ้าถาดข้าวใส่ แต่งพาข้าว สิมาเก็บพวกนี้ออกก่อน ทุกคน เก็บเมี้ยนพรมออกจากหม่องกินข้าวเฮานะ นี่ เก็บออกก่อนเด้อพี่น้อง หม่องกินข้าวออกเคลียร์ก่อน เรียบร้อยนะคะ หม่องกินข้าวเฮา สิยกผ้าถาดพาข้าวมาก่อน อีหล่าเปิดไฟห้องเธอแน่นะ เปิดไฟแน่
มันเปลืองไฟ เปิดอะไร
เปิดเลย
เปลืองไฟ
เปิดเลย แม่ทำคลิปอยู่ เปิดเลย แม่อยากได้แสง เปิด นะคะ เรียบร้อย เปิดแล้วบ่ โอเค โทรศัพท์อีกตัวนึงเอาเข้ามาให้แม่แน่
แม่ แม่จะพาหนูไปทะเลใช่ไหม ตอนบ่ายใช่ไหม ฮะ
เก็บเมี้ยนก่อนกินข้าว
แม่
โหด อย่าเว้าดุหลาย อันนี้หมากอันอิหยังนะนี่ จำชื่อบ่ได้พี่น้อง ขออนุญาตก่อนเด้อ ก่อนกินข้าวคลิปนี้ ที่มาแต่งจับเจือก่อน ผมที่ได้มาเมื่อวานเนี่ยแหละ จัดแต่งจับเจือก่อน เอาขวดน้ำไปถิ่มเลยลูก เอาพัดลมออกไปที่ เอาไปไว้ห้องอื่น เรียบร้อย เดี๋ยวไปเอาโทรศัพท์ตัวนั้นเข้ามาก่อน โอ้ อันนี้ลืม คลิปนี้ก็แต่งพาข้าวพาน้ำนะคะ แต่งพาข้าวพาน้ำ ล้างถ้วยล้างชาม อันนี้ก็สิเก็บไว้เด้อจ้ะเด้อ เก็บไว้ถ้าใช้ เก็บล้างหม้ออันนี้ เก็บเมี่ยงให้เรียบร้อยเลย ยังเหลือแต่ครัวใหญ่ ถ้วยสามสี่ใบกับพระธาตุ เดี๋ยวแม่เดือนสิจัดการนำหลัง นี่เก็บครัวน้อยก่อนเนาะจ้ะเนาะ ให้เรียบร้อยไปเลย เห็ดบ่ค่อยอยากออกติดหม้อ ใส่ขยะก่อน เดี๋ยวเอาโทรศัพท์เครื่องนี้เข้าไปที่ เพราะว่าสาวเดือนเมื่อเช้านี่ไลฟ์สด นี่นะคะ ตั้งไลฟ์สดเมื่อเช้านี่นะคะ เอา วันนี้สาวเดือนลาพี่ลาน้องไป คลิปนี้ก็ได้มาแต่งพาข้าว เมี้ยนเก็บเมี้ยนล้างถ้วยล้างชามเนาะจ้ะเนาะ นะคะ สวัสดีค่ะ